ขณะเดียวกันนะคะกรมฝนหลวงและการบินเกษตรไม่รอช้านะคะเข้าช่วยเหลือเกษตรกรและคนในพื้นที่ภาคเหนือทันทีค่ะซึ่งช่วยเหลือพื้นที่ประสบภัยแล้งโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางอ่างเก็บน้ำบางแห่งเหลือน้ำน้อยมากจนไม่พอทำการเกษตรและนาปีในรอบปีนี้ด้วยค่ะ อ่างเก็บน้ำแม่อาบบ้านปากกองตำบลนาโป่งอำเภอเถินจังหวัดลำปางมีปริมาณน้ำเก็บกักเหลือไม่ถึง แปดแสน ลูกบาศก์เมตรซึ่งถือเป็นปริมาณน้ำที่น้อยมากเลยนะคะหลังจากปีที่ผ่านมาจะต้องระบายน้ำช่วยพื้นที่นาปีในพื้นที่กว่า แปดพัน ไร่และมีการระบายน้ำเพื่อเป็นการผลิตน้ำประปาจนชาวบ้านเกรงว่าน้ำที่เหลืออยู่จะไม่เพียงพอต่อน้ำต้นทุนในการทำนาปีในปีนี้หากฝนยังไม่ตกล่าสุดกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเริ่มปฏิบัติการทำฝนหลวงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะทำต่อเนื่องนะคะไปจนถึงวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้ค่ะเพื่อสร้างความชุ่มชื่นและเติมปริมาณน้ำในเขื่อนและน้ำในแหล่งน้ำสาธารณะเพื่อบรรเทาสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่พร้อมทั้งให้สัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะได้มีน้ำไว้ใช้นะคะในช่วงฤดูแล้งโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางอำเภอสามเงาอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากรวมทั้งอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยซึ่งมีสภาพพื้นที่การเกษตรและแหล่งน้ำแห้งขอดอยู่แล้ว ทางด้านของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือตอนล่างจังหวัดพิษณุโลกก็รายงานผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมานะคะอย่างเมื่อวานนี้ได้มีการนำเครื่องบินขึ้นบินทำฝนหลวงในพื้นที่รับผิดชอบรวมแล้วสี่เที่ยวบินค่ะทำให้มีฝนตกลงมาเล็กน้อยในพื้นที่การเกษตรในจังหวัดน่านกำแพงเพชรและพื้นที่ลุ่มรับน้ำในเขื่อนสิริกิติ์อีกด้วยค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะถ้าเปรียบเทียบเรื่องของข้อมูลของกรมชลประทานพบว่าภาพรวมสรุปน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ สามสิบห้า แห่งตอนนี้นะคะเหลือน้ำไม่มากแล้วล่ะค่ะล่าสุดนะคะตัวเลขเมื่อวานนี้พบว่าในช่วงเวลาเดียวกันกับปีที่แล้วน้ำในเขื่อนใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีน้ำใช้การได้อยู่เพียง เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละสิบห้าขณะที่ปีที่แล้วนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีน้ำมากกว่าค่ะโดยมีน้ำใช้การได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละสิบห้านะคะซึ่งก็ถือว่าปีนี้เรามีน้ำน้อยกว่าเสียด้วยซ้ำด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะอดีตผู้ใหญ่บ้านเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเผยแพร่ภาพนะคะประทับใจลูกเต่าตะหนุกว่า หกสิบ ตัวฟักออกจากไข่คลานลงทะเลบริเวณหน้าหาดวัดแหลมสอค่ะ ภาพลูกเต่าตะหนุคลานออกจากหลุมทรายหลังฟักออกจากไข่ทยอยลงทะเลบริเวณชายหาดวัดแหลมสอ ตำบลหน้าเมือง อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีคืนวันที่ หก ที่ผ่านมา สร้างความประทับใจให้กับผู้พบเห็น และลูกเต่ามีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงค่ะทางด้านของคุณพิมพ์ชนกประจำค่าย นายสัตวแพทย์ ศูนย์วิจัยพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนกลางจังหวัดชุมพร เดินทางไปตรวจดูหลุมไข่เต่า หลังจากฟักตัวพบเปลือกไข่แตกจำนวน หกสิบสอง เปลือก ตามจำนวนลูกเต่าคลานลงทะเล และซากลูกเต่าตายในหลุมก็มีอยู่ประมาณหนึ่งตัวนะคะ ทางด้านของคุณพิมพ์ชนกบอกด้วยว่าการฟักตัวของลูกเต่าครั้งนี้ นับว่าเป็นหลุมที่สอง ซึ่งครั้งแรกลูกเต่าฟักตัวไปแล้ว หกสิบสาม ตัว ในเวลาไล่เลี่ยกัน และการฟักตัวนะคะ ของเต่าหลุมแรกเจ้าหน้าที่พบซากลูกเต่าตาย หนึ่ง ตัวนะคะ และพบไข่ยังไม่ฟักอีก ห้า ฟอง จึงเก็บไปตรวจสอบค่ะ จากข้อมูลพบว่าปีนี้มีเต่าตะหนุและเต่ากระขึ้นวางไข่บริเวณชายหาดมากที่สุดในรอบ สิบ ปีนะคะและมากที่สุดก็คืออยู่ที่ประมาณ สิบแปด รัง ซึ่งลูกเต่าฟักเป็นตัวลงสู่ทะเลแล้ว แปด รัง จำนวน สี่ร้อยหนึ่ง ตัว ส่วนอีก สิบ รังยังคงฟักตัวนะคะ จึงขอความร่วมมือประชาชนที่อยู่ริมชายหาดให้ช่วยกันรักษาความสะอาดบริเวณชายหาด และหากไม่มีความจำเป็นนะคะ ให้มีการปิดไฟที่อยู่บริเวณชายหาดนั้น เพื่อไม่ให้แม่เต่าที่จะขึ้นมาวางไข่นั้นตกใจกับแสงไฟที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะ ความจริงแล้วนะคะ เต่าตะหนุนั้นพบได้ที่บริเวณอ่าวไทยหลายแห่งเหมือนกันค่ะ แล้วก็ที่อันดามันก็มีบ้างนะคะ โดยปกติแล้วมักจะพบในเขตที่มีอุณหภูมิน้ำที่ค่อนข้างอุ่นนะคะ ก็คือสูงกว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียสขึ้นไปนั่นเองค่ะ